วันนี้นะจ๊ะจะมาสอนเป็นแบบแม่ค้าออนไลน์เพราะว่าตอนนี้ออกไปไหนก็ไม่ได้โควิดเอยตอนนี้เราต้องขายของออนไลน์สิ่งที่การที่จะต้องขายของออนไลน์ต้องมีอะไรบ้างหนึ่ง ตกใจว่ามีกระดิ่งทำไมกูก็งงมีกระดิ่งเพราะไม่รู้ใครเป็นคนนำเทรนกระดิ่งเข้ามาเนี่ยแต่ว่ากันแต่ต้องมีเพราะจะได้รู้ว่าฉันเนี่ยขายของออนไลน์2โทรศัพท์ที่ตั้งกล้องทุกอย่างจะต้องมีให้ครบและก็จะขายอะไรก็ว่ากันไปเราไม่ได้ขายของอะไรอย่างนี้นะคะและที่สำคัญเดี๋ยวกูจะบอกอุทาหรณ์การเป็นแม่ค้าออนไลน์นั่งคุยแบบเพื่อนเลยห้ามดราม่ามึงกูถามจริงๆสั่งของวันนี้อยากได้ของวันไหนค่าส่งก็ต้องมีให้กูทำไงอุ้ยคุณเอ็มเอาวันนี้ กูโยนออกจากบ้านก็ไม่ได้เพราะมันจะต้องมีค่าส่ง มีระยะเวลาในการเดินทาง ตอนนี้เราก็จะมาสอนการขายของออนไลน์จำไว้ขายของออนไลน์อย่าดัดจริตอย่าดัดจริตเด็ดขาดกินเองใช้เองก็บอกว่ากินเองใช้เองรับเขามาขายก็ต้องบอกว่ารับเขามาขายบอกเขาตรงๆเลยพี่อันนี้หนูกินเองพี่อันนี้หนูใช้เองพี่อันนั้นหนูนั่นเองเดี๋ยววันนี้จะขายให้ดูแล้วจะบอกว่าแม่ค้าออนไลน์1ใน3ของเอเชียเป็นยังไง ไม่ได้มั่นเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนอื่นกดไลค์ ช่วงที่กล้องกำลังไลฟ์ขึ้นอย่าทำแบบ เพราะคนมันจะแคปนึกออกไหมให้เรายิ้มอย่างนี้ สวัสดีค่ะคนดูทั้ง5คนมี5คนก็ต้องพูดเพราะนึกออกไหมแต่มีเยอะแล้วไม่เป็นไรเพราะว่าถือว่ายังไงคนก็ซื้อถ้ามีน้อยยิ่งต้องพูดเพราะกราบสวัสดีท่านคนดูทั้ง5คนด้วยค่ะ อันนี้ก็จะดูตอนเกินนึกออกปะเราต้องพูดเลยสวัสดีค่ะวันนี้น้องเอ็มกลับมาอันนี้เยอะไปนึกออกว่ามันจะมีหลายๆอันหรือว่าอยู่วัดกูเห็นโกดกันอยู่นั่นแหละจะวิ่งออกไปดูหน้าบ้านหลายรอบไปนะบางทีกดกระดิ่งอ่ะพูดตรงๆอันนี้เอาไว้แค่แบบจุดน่าสนใจพออย่างนี้วันนี้นะคะน้องเอ็มมีออก ดีท็อกตัวนี้ดีท็อกตัวนี้ปกติกล่องละ 7,500 บาทสำหรับลูกค้าวันนี้เลย5คนสุดท้ายวันนี้เลยแต่มีแค่5คนนะแต่พูด5คนสุดท้ายไปก่อน5คนสุดท้ายวันนี้เลยรับไปเลย3กล่อง 1,000 บาทจากปกติกล่องละ 7,500 บาทคุณจะได้ส่วนลด 20,000 กว่าบาทค่ะ รีบเลยรีบเลยรีบเลย1กล่องลดกี่โลเราต้องพูดความจริงเข้าใจไหมเวลาคนเขาถามเขาต้องการรู้ความจริงเพราะเราเป็นเจ้าของแบรนด์1กล่องลดกี่โลคะจากคุณสุชาดา1กล่องลดประมาณ 70-80 โลถ้าสมมติน้ำหนักไม่พอเดี๋ยวยืมคนข้างๆมาลดด้วยอันนี้คือโฆษณาเกินจริงคนเขาจะไม่เชื่อเราก็ต้องออกกำลังกายด้วยค่ะเพราะว่าดีท็อกเนี่ยทำให้ผิวพรรณเราโอเคตัวทรงองค์เอวแบบ LS ไม่มีพุงถูกต้องค่ะรับเลยไหมคะรับเลยส่งของกี่วันถึงอันนี้คือปัญหา ที่จะมีคนถามตลอดว่าส่งของกี่วันถึงถ้าสั่งกับเอ็มเอ็มจะส่ง kerry อันนี้คือพูดตรงๆลูกค้าก็จะอยู่อย่างเงี้ยในระหว่างที่เราพ่นลูกค้าจะเป็นอย่างเงี้ย ลูกค้าก็จะตกใจนิดนึงนึกออกปะคุณนิชาภาดีท็อก3กล่อง ไปที่ปล่อยแพ็ค คุณสกลรัตน์ยังไงวันอาทิตย์ส่งเหรอคะส่งไปคนนี้วันอาทิตย์กูลืมเลย
ส่งได้วันอาทิตย์เปิดแม่
วันเสาร์อาทิตย์เปิดเขาเปิด
นี่ แม่เขามีโปรด้วยนะวันอาทิตย์วันเดียวเหมือนแบบว่าลด30%
วันอาทิตย์อะนะ
ใช่เฉพาะเดือนนี้
ขอโทษค่ะคุณสกลรัตน์เปิดค่ะวันอาทิตย์จริงเหรอจริงปะเนี่ย
จริง
ลดเยอะขนาดนี้ค่าส่งไม่เหลือ5 บาทมั้งทั้งนั้นนะ
ไม่รู้เขาบอกว่า30แต่กล่องก็ไม่แบบไซส์ S ก็ใหญ่แล้วนะไซส์ S
แล้วโปรโมชั่นถึงวันไหน
ถึงสิ้นเดือนมิถุนา
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวส่งให้ดูจ้ะ ไป เดี๋ยวไม่ทันทำเองส่งเองขายเองไลฟ์เองแพ็คเอง ต้องรีบเลยแต่ถ้าไม่ทันวันอาทิตย์กูไม่ได้ลด 30% แน่ ทำไมกูไม่เจอผัวรวยๆมั่งวะ ทำงานจนแบบว่า อ่ะ ไป สวัสดีค่ะ
โอ๊ะ kerry สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตรับบัตรประชาชนครับ
ต้องใช้เหรอเรามาส่งทุกวันเลยก็ต้องใช้เหรอ
ต้องใช้บัตรประชาชนนะครับตัวจริงนะครับ
ตัวปลอมจ้าตัวจริงแต่หน้าปลอมจ้า <laughs> ตัวเองอย่าเพิ่งคิดอะไรทั้งนั้นนี่คือป้ายอะไรอ่ะ เขาบอกว่าเอาจริงได้ยินมาจากเพื่อนทุกวันอาทิตย์ลด 30% จริงไหม
จริงครับผม
จริงปะเนี่ย
จริงครับ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของ kerry ครับ
เราทำยังไงถึงจะรู้เป็นเดือนเกิดเราต้องลองให้เป็น birthday ให้เขาฟังไหม
ไม่ต้องครับลูกค้าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของ
<laughs>
kerry จะมีโปรโมชั่นลด 30%
อ๋อก็คือ
ทุกวันอาทิตย์นะครับเฉพาะเดือนนี้
เฉพาะเดือนนี้เฉพาะเดือนมิถุนายน
เฉพาะเดือนมิถุนายน
ก็ถือว่าคุ้มนะเพราะลด 30% ก็ถือว่าลดเยอะนะตามตารางห้ามโกหกเพราะตังค์ไม่พอถ้าสมมติเกินนี้ต้องออกให้นะถ้างั้นนะ
ครับไม่โกหกครับ
<laughs> อ่ะลองดูลองคิดดูตายตื่นเต้น
โอเคครับ
ก็คือมีโปรบ่อยมากเลยใช่ป่ะตัวเองแล้วเดือนหน้ามีวันเกิดใครอีกไหมแล้วเราเกิดวันที่เท่าไหร่
ผมเกิดเดือนกันยา
อยากได้เท่าไหร่มีเมียยังเนี่ย
มีแล้วครับมี
มีเมียแล้วไม่มีแล้ววันเกิดมีแต่วันตาย <laughs> kerry เป็นไงบ้างคะแม่ชอบไหม เนาะ เห็นไหมอันนี้ไม่ได้เตรียมนะจ๊ะสคริปต์อยู่ไหนแอบหน่อยสคริปต์อะ <laughs> เห็นไหมคนมาส่งเยอะแยะเลยที่บอกว่าพนักงานน่ารักเพราะว่าเราขายของออนไลน์มาประมาณ3 ปีเรารู้สึกว่า ส่ง kerry เนี่ยใกล้บ้านเพราะว่าตอนนี้สาขา kerry เยอะมากใกล้บ้านแล้วยิ่งแบบเดือนมิถุนายนเนี้ยเนี่ยที่กำลังพูดอยู่เนี่ยเป็นวันเกิดของ kerry ครบ14 ปีทุกวันอาทิตย์ลด 30% ถ้าจะส่งของให้มาวันอาทิตย์ลด 30% แล้วที่เขาบอกว่าลดทุกวันอาทิตย์จริง 30% เนี่ยพอลดตั้งแต่ขนาดเล็กสุดเป็นซองเนี่ยซองแบบนี้เลยจนถึงไซส์ S น้ำหนัก7 กิโลกรัมคือแบบว่าเราไซส์อะไรนะคะบอกกับกล้องหน่อยไซส์น้ำหนักกล่องอะค่ะ
ไซส์ S
ไซส์ S ไซส์โอ้ไซส์ S อยู่นะคนริมล่ะเธอ <laughs> ส่วนใหญ่พนักงานที่นี่ก็จะเป็นไซส์ S หมดเลยหมายถึงกล่องนะคะที่รับส่งอย่างนี้ก็มาดูได้มึงจำกูไว้ถ้าจะส่ง kerry แนะนำให้ส่งวันอาทิตย์เฉพาะเดือนนี้นะเฉพาะวันอาทิตย์ลด 30% จบ อ่ะนี่ค่ะ
เรียบร้อยครับผม
ขอบคุณค่ะ โอ้ยยาวมาก เลิศเดี๋ยวพูดข้างหน้าเดี๋ยวจะเล่าความลับให้ฟังมานี่ มึงเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วจำได้ไหมที่อยู่ที่บ้านอ่ะการขายของออนไลน์มันยากนะบอกไปหมดถึงการเตรียมของการพูดยังไงให้ลูกค้าเชื่อแล้วดูนี่ส่งจริงจ้ะแป๊บแป๊บ ยาวจริงแล้วประหยัดไปได้เยอะมากมึงกูจะบอกว่ามันสบายใจเพราะเราใช้ kerry อ่ะเป็นตัวแบบขนส่งของเราแล้วยิ่งตอนนี้นะมึงเดือนมิถุนาวันเกิดเขาเนี่ยลด 30% ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 28 มิถุนายนลด 30% เฉพาะวันอาทิตย์ไม่ได้มาโวยวายโอ้โหหนูมาไม่เห็นลดเลยทุกวันอาทิตย์เพราะมันเป็นเดือนเกิดเขามึงต้องมาเขาจะส่งตั้งแต่ไซส์เล็กสุดเป็นซองๆจนถึงไซส์ S ลด 30% หมดถ้าสนใจก็ไปทุก kerry ใกล้บ้านมันสบายใจอ่ะมึงเอาแค่นี้พอกูไม่รู้จะพูดว่ายังไงขนส่งมันมีเยอะมากแต่ขนส่งที่เจอกับตัวเองเนี่ยขายมาแล้ว 3-4 ปีเนี่ยเพราะ kerry เท่านั้นค่ะฝากด้วยนะคะ